สมาคมประกันชีวิตก็คือบริษัทประกันชีวิต หลายๆบริษัทรวมตัวกันก่อตั้งเป็นสมาคม ก็คือเอกชนน่ะเข้าใจปะเขาไม่ได้มีหน้าที่มาปกป้องคุ้มครองความเป็นธรรมอะไรก็แล้วแต่ ให้กับผู้บริโภคนะ เข้าใจไหมเขาคือเอกชนนะ ดังนั้นข้อมูลอะไรที่ได้จากเอกชนพี่น้องก็ต้องฟังหูไว้หู แต่ หน่วยงานรัฐที่มีหน้าที่ปกป้องดูแลกิจกรรมเกี่ยวกับประกันภัยทั้งหมดในประเทศไทยคือคปภ.ประกาศข้อบังคับ อะไรต่างๆที่คปภ.ให้ข้อมูลนั่นคือสิ่งสำคัญกว่าประกาศของสมาคมประกันชีวิต เพราะสมาคมประกันชีวิตก็คือบริษัทประกันชีวิตต่างๆจะต้องฟังคำสั่งและปฏิบัติตาม ต่อ คำประกาศข้อบังคับของคปภ.เออ ต้องต้องเข้าใจในมุมนี้ก่อน และ ไออินโฟกราฟิกที่สมาคมประกันมาประกาศ ตัวแทนก็เอามาประกาศเขาก็ทำงานกับบริษัทประกันถูกไหม แต่ New Health Standard อะ ประกาศโดยคปภ.บริษัทประกันต้องทำตาม New Health Standard ถ้าพี่น้องได้มีโอกาสไปดู New Health Standard เปรียบเทียบนะ มันจะย้อนแย้งกับสมาคมประกันอินโฟกราฟิกที่เขาเขาทำมา ในอินโฟกราฟิกเขาบอกว่าหากโดน Copayment แล้วเบี้ยประกันไม่ลด แต่ในประกาศคปภ. New Health Standard หมวดเจ็ดที่มันเกี่ยวข้องกับ การต่อสัญญาแล้วก็มีบรรทัดวรรคล่างๆที่เป็น Copayment เนี่ย มันเขียนเอาไว้ว่าและ ลดอัตราเบี้ย ในสามข้อนั้นเลย เออ ถ้า บริษัทประกันไหน ไม่ทำตาม New Health Standard ก็มีความผิด จะบอกว่าบริษัทประกันทำถูกมาโดยตลอด ไม่เคยทำผิดข้อบังคับคปภ.เลยเหรอ ไม่ใช่ พี่น้องลองไปดูในคปภ.ในเว็บดู มีบริษัทประกัน โดนปรับเพราะว่าผิดข้อบังคับผิดเงื่อนไขประกาศของคปภ.อยู่ทุกวันอยู่ทุกเดือนพี่น้องลองไปดูดิโดนปรับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เออ ดังนั้น คนที่เราหรือหน่วยงานที่เราจะต้องฟังและเอาข้อบังคับนั้นมาเป็นบรรทัดฐานเพราะมันคือกฎหมาย ที่คนที่อยู่ใต้กรมธรรม์นั้นทุกภาคส่วนไม่ว่าคนซื้อคนขายต้องทำตาม ก็คือเอกสารข้อบังคับคำประกาศจากคปภ.ไม่ใช่คำประกาศของสมาคมประกันชีวิต พี่น้องอย่าเสพข้อมูล ด้านเดียวมุมเดียวของบริษัทเอกชน ผมเตือนไว้แค่นี้ละกัน เดี๋ยวไปดูเพิ่มเติมก็ได้เพราะมันมีรายละเอียดเนาะเออผมอยากจะบอกว่า สำหรับผมนะ เขาบอกว่าเคลม simple disease สามครั้ง แล้วก็เกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จะโดน copay สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ผมอยากจะบอกว่าต่อให้ผมเคลม simple disease สิบครั้งต่อปี หรือมูลค่าการเคลม หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผมก็จะไม่โดน copay เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันไม่ได้วัดกันที่ การเคลมหรือจำนวนการเคลม simple disease แค่นั้น มันวัดด้วยอะไรอีก อยากรู้ไหมอ่า ถ้าอยากรู้ กดแชร์ให้ถึงพันครั้งล้อเล่นล้อเล่น <laughs> หยอก